สุดยอดจริงๆครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีครับเมื่อวานนี้ครับลิเวอร์พูลครับบุกไปยัดเยียดความปราชัยให้กับอาร์เบไลป์ซิก1-0จากการทำประตูของดาวินนูนเยส นูนเยสนี่ วันไหนเพื่อนไม่เข้าฟอร์มไม่เข้าฝักครับนูนเยสจัดให้ครับโอ้โห ผมฟังผู้บรรยายภาคนะเมื่อคืนนี้ตอนที่ซาร่าหม่งเขาบอกถ้านูนเยสไม่ถึงมันก็เข้าประตูอยู่แล้วครับแต่ผมว่ามันน่าจะออกนะ นูนเยส เข้าไปทำให้มันชัวร์คือได้ประตูแน่นอนและเขาก็มาจากตำแหน่งไม่ล้ำหน้าเสียด้วยเพราะว่าวิ่งสวนขึ้นมา ก็ถือว่าสุดยอดครับทำให้เรามี9แต้มเต็มเป็นรองแค่แอสตันวิลล่าประตูได้เสียมีแค่2ทีมเท่านั้นครับที่ชนะรวด3นัดก็คือแอสตันวิลล่าและลิเวอร์พูล ก็เลยมี9แต้มเต็มเฮ้ย แค่2ทีมใช่ไหมน่าจะใช่เพราะผม ดูตารางคะแนนมาเมื่อกี้นี้เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูครับนี่ ไม่งั้นนะจะเป็นจ่าทั้งสอง อย่างเลยทั้งยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและ พรีเมียร์ลีกแต่ก็ไม่เป็นไรจ้ะ เป็นรองจ่าฝูงแต่แต้มเท่ากันมีแค่ประตูได้เสียเท่านั้นครับที่เราเป็นรองแอสตันวิลล่าครับ ถือว่าสุดยอด ตื่นมาแบบ มีกำลังใจตื่นมาแบบสดใสเช้าสดใสของเด็กหงหนาวหนาวกันไปสำหรับลิเวอร์พูลครับเมื่อคืนนี้ครับก็อย่างที่เราทราบกันครับ ดาวิสนูนเยสได้ลงแทนเดียโก้โชตาและเมื่อวานนี้เล่นระบบ 4-3-3 ไม่ใช่ 4-2-3-1 แบบที่อาร์เนอร์ชอบนะ <sighs> ดีใจจนเสียงก็หาย ไรอันกาเฟนแบกครับยืนเป็นมิดฟิลด์ตัวรับหน้าแผง back four คนเดียวครับเมื่อวานนี้ครับผมนั่งดูครับ เกมรับของเราครับต้องยอมรับกันจริงๆเลยครับว่าปีนี้เหนียวแน่นมากๆโดยเฉพาะแบ็คทั้งสองข้างไม่เติมขึ้นไปบุกเหมือนสมัย JK ครับเหมือนบอสคนเก่าเรา ก็คือพอนำ 1-0 ปุ๊บโอ้โหเล่นแบบ เขาเรียกว่าอะไรเล่นแบบรักษาผลสกอร์และเล่นได้ดีทีเดียวเชียวแหละมีโอกาสบุกก็บุกขึ้นไป จะบอกว่ารักษาผลสกอร์แล้วไม่บุกบุกอยู่นะครับก็เกือบได้ลูกที่2หลายครั้งแต่ก็เกือบเสียลูกตีเสมอหลายครั้งเหมือนกันแต่เควินเคเฮอร์ก็เซฟไว้ให้เราครับถือว่าสุดยอดมากครับลูกหมี โคดี้กักโปมีโอกาสเยอะมากเมื่อวานนั้นเมื่อวานนี้เมื่อคืนนี้ โอกาสน่าจะเป็นประตูโอ้โหสัตว์เต็มข้อรอเต็มแข้งเลี้ยงเข้าไปตัดเข้าในสัตว์ซับด้วยขวานี่เกือบจะเข้าหลายลูกครับ แต่ก็ไม่เข้า แต่ก็ไม่เป็นไรถือว่าโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมทางซ้ายเนี่ยยอดเยี่ยมจริงๆครับการแยกตำแหน่งระหว่างรุยดีอาร์ตและโคริกักโปส่วนทางฝั่งขวา บังโมจองยาวๆก็ยังไม่เห็นบังโมโดน drop สักทีนะสำหรับบังโมโมฮัมเหม็ดซาลาห์ครับเพราะว่า ลงไปเถอะเดี๋ยวเขาก็ยิงให้เราเองอ่ะอาเนอร์เป็นคนบอกครับ แล้วก็อะไรอีกอ่ะสำหรับเกมเมื่อวานนี้คือเกมรับนี่ผมชอบมากเลยเล่นดีมากๆ สุดยอดมากจริงๆครับโกนาเต้และฟานไดครับฟานไดนี่ครับไม่น่าละครับสโมสรถึงจะรีบจับต่อสัญญาครับด่วนๆครับสำหรับฟานไดผมบอกได้เลยผมบอกให้เลยนะ ถ้าไม่ต่อฟานไดนะกองหลังจะยวบยิ่งกว่านี้จะกองหลังจะยวบเลยจะไม่เหนียวแน่นอย่างนี้เลยเพราะว่าฟานไดน่ะเป็นทุกอย่างเป็นผู้นำทุกอย่างในสนามซ้อมผมมาชอบดู Inside ลิเวอร์พูล ในสนามซ้อมแค่ซ้อมอ่ะเขาก็ยังเป็นผู้นำนำซ้อมตะโกนเรียกบอกคนนู้นบอกคนนี้ชี้คนนู้นคนนี้ลองไปดูใน YouTube ครับ Inside ลิเวอร์พูลครับ และก่อนที่ออกจากอุโมงค์การเตะบอลเนี่ย ฟานไดก็จะเป็นคนปลุกลูกทีม Hey boy let's go come on หมายถึงว่าเฮ้ยหนุ่มๆตามผมมา การมีสมาธิกับเกมเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีมากอย่าหลุดสมาธิอย่าอะไรสมาธินะฟานไดก็จะเป็นคนแบบปลุกระดม ซึ่ง ผู้นำมันก็ต้องเป็นอย่างเงี้ยอาร์เนอร์เขาบอกว่าผู้นำเขาอาร์เนอร์เขาบอกว่าเขาไม่เคย รู้หรอกว่าผู้นำมันต้องเป็นยังไงเป็นแบบไหนจนมาเห็นฟานไดเนี่ยก็เลยรู้เลยว่าผู้นำที่แท้จริงต้องอย่างฟานไดเวอร์จิลฟานได สุดยอดครับสำหรับเวอร์จิลฟานไดโมฮัมเหม็ดซาร่าก็ต้องต่อครับเพราะว่า ยิงทุกนัดนัดนี้นะถ้าเกิดน้องนุ่นผมไม่แหย่เท้าไปนะก็อาจจะมีชื่อทำสกอร์ก็ได้แต่ก็ไม่เป็นไรครับแบ่งๆให้มั่งก็ได้นูนเยสดูดิ นัดนี้ยิงได้เสร็จแล้วหล่อเลยหล่อเลย ยอดเยี่ยมครับและวันอาทิตย์นี้ครับเราต้องไปเจอกับอาร์เซนอลซึ่งไม่มีทั้งมาร์ตินโอเดการ์ดวิลเลียมซาลิบาและก็ซาก้าก็กึ่งๆกลางๆก็ไม่รู้ว่าจะหายทันไหม ลำบากใจแทนอาร์เซนอลจริงๆ แต่ ผมว่า อาร์เนอร์ก็คงจะเล่นบอลแบบ ชัวร์ๆสไตล์ของอาร์เนอร์คงจะไม่ได้โหมบุกใส่อาร์เซนอลมากเพราะว่าเขาเล่นในบ้านด้วยก็วันนี้อาทิตย์นี้ครับ 5 ทุ่มครึ่งก็อย่าลืมติดตามเชียร์กันครับนัดนี้ครับลิเวอร์พูลทำให้แฟนบอลมีความสุขอีกแล้วเป็นจ่าฝูงทั้ง พรีเมียร์ลีกและรองจ่าฝูง ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแบบลูกได้เสียแต้มเท่ากับจ่าฝูงแค่นี้ก็มีความสุขจริงๆจบฤดูกาลมันจะเป็นแบบใดอย่างไรก็ไม่เป็นไรจ้ะวันนี้เรามีความสุขก็สุขสุดๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับและ ก่อนเกมกับอาร์เซนอล เดี๋ยวเราจะมีคลิปมาคุยกันวิเคราะห์กันนะครับอย่าลืมติดตามชมด้วย สวัสดีครับ